หลายคนทราบกันดีว่าปัจจุบันโรคร้ายมีเพิ่มสูงขึ้นทุกวัน หน่วยงานด้านสาธารณสุขจึงรณรงค์ให้บริโภคอาหารให้เป็นยา ดังที่ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวอีสาน โดยเฉพาะแถบจังหวัดนครพนมมุกดาหาร ที่มีการบริโภคข้าวให้เป็นยา โดยเปลี่ยนจากการบริโภคข้าวธรรมดามาเป็นข้าวกล้อง ซึ่งอุดมไปด้วยประโยชน์มากมายแต่นอกเหนือจากนั้นคือการเปลี่ยนโฉมข้าวจากข้าวกล้องที่มีประโยชน์มากอยู่แล้ว ให้มีสรรพคุณเพิ่มมากขึ้น เหมาะกับคนที่รักสุขภาพ นั่นคือข้าวกล้องงอก หรือชาวอีสานเรียกข้าวฮางงอก
ประโยชน์ของข้าวฮางงอกก็คือ อ่ามันจะมีพวกวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสอง บี รวม แล้วก็เป็นมีสารกาบา ที่มันจะช่วย ในเรื่องความจำแล้วก็ป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะคะ พวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเงี้ยคือประโยชน์ พวกปากนกกระจอกอันนี้ก็คือจะป้องกันพวกนี้เลย อันนี้คือประโยชน์ของข้าวฮางนะคะ เดิมทีนี้คือคนคนสูงอายุสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีอ่าเครื่องมือในการที่ที่จะ เขาเรียกว่าไม่มีอุปกรณ์ในการทำนาได้เยอะๆแต่ลูกเยอะอย่างคุณแม่ในลูกสิบ สิบสองคน ทีนี้ก็เลยข้าวไม่พอกินพอข้าวไม่พอกินคุณแม่ก็เลย อ่าเห็นข้าวที่มันเลยเลยระยะน้ำนมมันน่ะก็เลยไปเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวนั้นมาแล้วก็มานึ่งนึ่งแล้วก็ไปไปตากแดดให้แห้งแล้วก็มาทำข้าวซ้อมมือเนาะ อ่าพอกินแล้วก็เออมันมีประโยชน์นะคือเขาไม่ป่วยไม่อะไรแล้วก็สุขภาพดีด้วยนี่คือเป็นที่มาของข้าวฮางว่า เนื่องจากว่าอ่าข้าวไม่พอกินก็เลยต้องไปเก็บข้าวที่อายุมันครบไปเก็บก่อนครบกำหนด ค่ะมาทำให้ข้าวให้ลูกได้กินอ่ามีที่นครพนมแล้วก็สกลนครแล้วก็หนองบัวลำพู อ่าแล้วที่หนองบัวลำพูมันจะมีประวัติความเป็นมาคือสามีเขาป่วย ป่วยแบบ คนแต่ก่อนมันจะไปหาหมอยากใช่ไหมป่วยแล้วรักษาไม่ได้ แม่เขาก็เลยเอาข้าวฮางไปต้มให้กิน พอต้มข้าวพอหยอดคือกินทุกเช้าทุกวันทุกวันพอกินแล้ว ร่างกายก็จะเริ่มเปลี่ยนสีขึ้นจากจากสีซีดและสีมันจะมีมีเลือดมีฝ้าอะไรก็เออแสดงว่าอันนี้เขาเรียกว่าพอหยอดข้าวต้มแล้วคนป่วยฟื้นนี่คือเป็นที่มาของข้าวข้าวพวกนี้แหละข้าวฮางข้าวกล้องนี่แหละที่มันมีประโยชน์มันจะช่วย ซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายเราด้วย อ่าถ้าเป็นข้าวฮางระยะน้ำนมนี้เขาจะเก็บเกี่ยว ตอนที่มันเลยข้าวเม่าคือข้าวเลยระยะน้ำนมมามันจะร้อยร้อยวันพอดีแล้วก็ไปเกี่ยวไปเกี่ยวเสร็จมาแล้วก็มานึ่งเพราะว่าตอนนั้นมันยังมีความชื้นอยู่ พอนึ่งนึ่งให้ให้สุกสุกแล้วเราก็ไปตากให้แห้งแล้วก็มา ตำหรือไปกระเทาะเปลือก แล้วก็มาต้มมาหุง อันนี้คือข้าวระยะน้ำนม แต่ถ้าเลยระยะน้ำนมมาแล้วคือเป็นข้าวที่อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะเป็นข้าวปกติ ก็คือเอาไปแช่น้ำก่อนหนึ่งคืน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ล้างน้ำออก แล้วก็มาบ่มอีกหนึ่งคืน ก็เป็นเขาเรียกว่าข้าวฮางงอก สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วทีนี้วันที่สองพองอกมันจะงอกปากออกมานิดนึง เท่ากับปากนกกระจอกเนี่ย ตรงนั้นแหละมันจะมีสารอาหารเยอะ มีสารกาบ้า สารวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง มันจะเป็นคูณสี่เลยในทีนี้ แล้วทีนี้เราก็เอาไปนึ่ง นึ่งคือน็อกสารอาหารไว้ นึ่งให้สุก นานอย่างน้อย อ่า ห้าสิบนาที พอนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดให้แห้ง ประมาณ ถ้าอยู่ในโดมพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะประมาณวัน วันครึ่ง หนึ่งวันกับอีกครึ่งวัน เสร็จแล้วเราก็ไปสีในโรงสีข้าวกล้องที่เป็นกระเทาะเปลือก หน้าตามันก็จะออกมา แต่มันจะเป็นเม็ดสีทอง นี่เขาก็เรียกว่าข้าวฮางอกระยะ เอ่อ ข้าวฮางอก สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นก็มาหุงมาต้มได้ปกติค่ะ แต่ว่าสารอาหารมันจะคูณสี่ทันทีเลย มันจะเยอะ เยอะมาก มันจะ อ่า ป้องกันโรค อ่า อัลไซเมอร์ กล้ามเนื้ออ่อนแรง พวกนี้พวกกระดูกพรุน พวกนี้
แม่คะ อันนี้ใช่ไหมคะ ข้าวฮาง
ค่ะ ตัวนี้คือข้าวฮาง ฮางงอก แต่อันนี้จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
อา
ค่ะ สีก็เลยดำ
อ๋อ จะเป็นแบบนี้แต่
ค่ะแต่ถ้าเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
หรือว่า อืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือไปหุงได้ ไป
หุงได้ไปนึ่งได้
นึ่งได้
ไปทำเป็นโจ๊ก ไปต้มได้
ค่ะ แล้วแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ
ทำอะไรได้บ้าง?
แปรรูปเป็นข้าวแต๋นได้เป็นข้าวตัง
ไหน ๆข้าว ข้าวตัง ก็คือแปรรูปเป็นอันนี้
ค่ะ แปรรูปเป็นตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นคุกกี้
อืม
คุกกี้ข้าวหอม หรือจะเป็นคุกกี้ข้าวฮางก็ได้
ค่ะ
เรียกได้สองชื่อ
อืม ค่ะ
อันนี้คือแปรรูปได้
แล้วก็อันนี้น้ำใช่ไหม น้ำข้าวฮาง
อันนี้น้ำนมข้าว
น้ำนม
น้ำนมข้าวกล้องงอก
น้ำนมข้าวกล้องงอก
จ้ะก็
อืม
ก็ถ้าภาษาไอ้สากลเขาก็เรียกว่าข้าว ข้าวกล้องงอก แต่ภาษาอีสานเขาเรียกข้าวฮางงอก อันเดียวกันค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันเดียวกัน
ค่ะ
ภาษากลางนะคะ เรียกว่าข้าวกล้องงอกนะคะ
กล้องงอก
น้ำนมข้าวกล้องงอก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอีสานก็เป็นข้าวฮางนั่นเองนะคะ
เขาเรียกข้าวฮาง ค่ะ
ก็คือเหมือนที่แม่บอกเอา เอาไปแช่น้ำก่อน แล้วก็เอามา
แช่น้ำค่ะ แช่น้ำ อ่า แช่น้ำให้ ตัวนี้มันจะคนละขั้นตอนกับตัวนี้นะ
ค่ะ
ตัวนี้คือเอา เอาตัวข้าวนี่ไปแช่น้ำก่อน
ค่ะ
แช่น้ำเสร็จแล้วเราก็เอา พอประมาณนานไปประมาณหกชั่วโมง หรือ หรือข้ามคืนก็ได้
อืม
แล้วเราเอาผ้าขาวบางมา มาห่อ
ค่ะ
ห่อเพื่อให้มันเกิดความร้อน พอเกิดความร้อนปุ๊บ มันจะงอกขึ้นมานิดนึง
อืม
แล้วทีนี้เราก็มาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็มาบด มาปั่น
ปั่นละเอียด
ปั่นให้ละเอียดแล้วก็กรอง
แล้วก็กรอง
กรองเอาแต่เนื้อข้าว
อา แล้วในนี้ใส่อะไรบ้าง?
มีนมจืด
นมจืด
จ้ะ น้ำตาลนิดหน่อย เกลือนิดหน่อยแล้ว
ให้กลมกล่อม
ค่ะ แล้วแต่รส รสหวาน รสชอบ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องเติม
อืม
ค่ะ
ข้าวฮางเป็นข้าวสารแปรรูปที่ผลิตขึ้นตามกรรมวิธี ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวอีสานที่มีมาแต่เดิม โดยการนำข้าวเปลือกมาแช่น้ำไว้ เพื่อกระตุ้นให้เกิดสารอาหารต่างๆ จากข้าวเปลือกซึมเข้าไปในเมล็ดข้าว ปัจจุบันข้าวฮางงอกได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้รักสุขภาพมากขึ้น ความต้องการมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ข้าวฮางงอกนะคะสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ ด้วยการงอกของข้าวที่ทำให้ผลิตสารชนิดหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าสารกาบาที่มีส่วนในเรื่องของการเพิ่มความจำ มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีโปรตีนที่ดี ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเนื้อเยื่อได้ดี ไม่มีสารกลูเตนที่ทำให้เกิดอาการแพ้ อีกทั้งยังทำให้รู้สึกอิ่มท้องนาน ไม่หิวง่าย จึงสามารถช่วยลดความอ้วนได้ ป้องกันและรักษาโรคเบาหวานได้ดีนอกจากนี้ยังช่วยให้การขับถ่ายสะดวกขึ้น ช่วยดูดซึมไขมันและสารพิษออกจากร่างกายได้ ป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ ป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย ป้องกันโรคหัวใจ ไขข้ออักเสบ โรคเกาต์ โรคแก่เร็วเป็นต้น นี่เป็นประโยชน์คร่าวๆที่น่าสนใจของข้าวฮางงอกที่นำมาฝากกันในวันนี้